ภาษาไทยป ห้า หน่วยที่หนึ่ง ข้อหนึ่ง คำในข้อใดมีพยัญชนะต้นที่มี พื้นเสียงเดียวกับคำว่าคี
เคียว
เคียว ตอบกอไก่เลี้ยว สอง ข้อใดมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงทุกคำ ตอบคอควาย หาง ถาง ฉาง
ฝาง
ฝาง สาม คำในข้อใดมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรคู่ที่มีเสียง
คู่
คู่
กับ
กับคำว่าผืนผ้า ตอบงองู
พวยพุ่ง
พวยพุ่ง สี่ พระ
พระสมุทร
พระสมุทรสุด
ลึกล้น
ลึกล้น
คน
คนนานา
คนนานา
สายดิ่งทิ้งทอดมา
หยั่งได
อย่างได้
้
เขาสูง
อาจวัดวา
อาจวัด วากำหนด จิตมนุษย์นี่
จิตมนุษย์นี้ไซร้
จิตมนุษย์นี้ไซ
ยากแท้
ยากแท้
หยั่งถึง
อย่างถึง
จากโครงโลกนิติ
จากโครงโลกนิติ จากบทร้อยกรองคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางมีกี่คำ ตอบขอไข่ห้าคำ
ข้อห้า
ข้อห้า รูปสระในข้อใดมีชื่อเรียกว่าตีนเหยียด ตอบขอไข่สระอุ
พอได้ก่อน
ข้อหก เสียงสระใดมาจากรูปสระหยาดน้ำค้างจากพินทุ
ข้อสอบเขาน่าจะพิมพ์ตกหล่นเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเปิดกันว่าตัวหยาดสระหยาดน้ำค้างคืออะไรนะ
ค่ะ
อ่านี่ สระหยาดน้ำค้างคืออะไรลูกอ่านสิ
สระหยาดน้ำค้าง
หรือ
หรือ
ณ
ณ
ฤ
ณ
คหิต
ฤคาหิต
ใช้เขียน
ใช้เขียนไว้ข้างบนลา
ลากข้าง
ลากลากข้าง
ทำให้เป็น
ทำให้เป็นสระอำ
และ
และเขียน
บน
บน
พิน
พินทุ
ทุอี
อิ
เป็นสระ
เป็นสระอึ
เช่น
เช่น จำนำ
ปรึก
ปรึกษา ศึกษา
โอเค อ่ะ มาข้อหก ข้อเจ็ดเลย
ข้อเจ็ดคำในข้อใด ประสบสระ
ประสมสระ
ประสมสระ
ประสมทุกคำ
ประสมทุกคำ ตอบกอไก่ ช่วง
เรื่อง
เรื่อง
พวก
แต่สายคือเอาทั้ง
พัว เหมียว
เหมียว
แปดข้อใดถูกต้อง
หัวเป็นอะแดปเตอร์
ตอบขอไข่
ลาก สายเสียบ
สระ
เอาทั้งสายทั้งหัวนะ
เอ
ยะ
ยะ
เป็น
เป็นสระประสม
เหมือน
เหมือนสระวอ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีทั้งสายและ
เขาเขียนมาอย่างนี้แม่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในกรอบเนี่ยมันมีอะไรนะ
ค่ะ หนูก็ไม่รู้
โอเคมาข้อเก้า
เก้า ใครปฏิบัติตนในการอ่านจับใจความสำคัญไม่ถูกต้อง ตอบกอไก่ ฝนคัดลอกข้อความสำคัญมาเป็นสรุป
แต่เรามั่นใจนะว่าเครื่องเราปกติอ่ะ
อ่านข้อความแล้วตอบคำถาม ข้อ สิบถึงสิบสอง
เสือ
เสือตอ
ตอ
ปลาพื้นเมืองของไทยอีกชนิดหนึ่งที่ถูกนำมาเลี้ยงเป็นปลาสวยงามและได้รับความนิยมมาก โดยเฉพาะต่างประเทศ และจากปริมาณที่หาได้ตามธรรมชาติไม่มากนัก จึงทำให้เป็นปลาสวยงามที่มีราคาแพง ในอดีตปลาเสือตอ พบมากในบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ปัจจุบันนี้เป็นที่น่าเสียดายว่าเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่พบน้อยมาก จึงควรช่วยกันอนุรักษ์ไว้เพื่อให้อยู่คู่กับคนไทยต่อไป
จากอะไรลูก
จาก
นิตยสาร
นิตยสารวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ปีที่สอง
ปีที่สองฉบับที่
ฉบับ สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
กรกฎาคม
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ
อ่ะ ให้ตอบคำถามข้อสิบใช่ไหมอ่ะข้อสิบมาเลย
เหตุใดปลาเสือตอจึงมีราคาแพง ตอบงองู เพราะหายาก
ข้อสิบเอ็ด
ปัจจุบันเราพบปลาเสือตอน้อยมาก เพราะเหตุใด ตอบ ขอไข่ เพราะถูกคนจับไปขายต่างประเทศ สิบสอง เพราะเหตุใดเราจึงควรอนุรักษ์ปลาชนิดนี้ ตอบคอควาย เพราะเป็นปลาสวยงามที่หายาก
เอาละ
ข่าวน่ากลัว ข่าวในทีวีบางครั้งก็ดูน่ากลัวมากสำหรับเด็กๆ เช่น ข่าวฆ่ากันตาย รถชนกันยับเยิน
มันเป็นไปได้สองอย่างครับไม่ไฟหมดก็
เหล่านี้ อาจมี ผลต่อความรู้สึกนึก
เปิดปิดเสียนี่คือเปิดไม่ติดเลย
นึกคิดของเด็กๆ ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ควรอธิบายสถานการณ์ในข่าวให้เด็กเข้าใจ
ไม่แน่ใจ
เช่นอุบัติเหตุ
เพราะถ้าคุณเปิดปิดเสียหมายความว่าปิดก็ไม่ได้เปิดก็ไม่ได้
อุบัติ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลา หรือ ความขัดแย้งที่ขาดสติก็อาจทำให้ คนฆ่าฟันกันได้ แต่ครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงจะเป็นเกราะป้องกันเด็กๆจากสิ่งน่ากลัวและสะเทือนอารมณ์ได้เป็นอย่างดี
สหไทย
สหไทย
มูลนิธิ
มูลนิธิ
อืม
สิบสาม ข่าวประเภทใด ที่มีผลต่อความรู้สึกของเด็ก ตอบคอควาย ข่าวอุบัติเหตุ สิบสี่ สิ่งใดช่วยคลายความรู้สึกกลัวของเด็กได้ ตอบงองู การปลอบ
ประโลม
ประโลม สิบห้า ถ้าหลีกเลี่ยงข่าวที่น่ากลัวไม่ได้เราควรทำอย่างไร ตอบขอไข่ อธิบายสถานการณ์ในข่าวให้เด็กเข้าใจ สิบหก จากข้อความผู้เขียนมีจุดประสงค์ใด ตอบกอไก่แนะนำ สิบเจ็ด ข้อใดเป็นประโยชน์ที่ได้รับจากการเขียนภาพโครงแผนภาพโครงเรื่อง ตอบกอไก่จับใจความสำคัญของเรื่องได้ สิบแปด ใครปฏิบัติตนในการพูดอธิบายเหตุผลไม่ถูกต้อง ตอบคอควาย วุ
วุฒิ
บุตร พูดไปเรื่อยๆ โดยไม่สนใจว่าผู้ฟังมีท่าทีเบื่อหน่าย สิบเก้า ข้อความ
อ่าข้อความใช่ไหม โอเคมา
วิชัยขโมยเงินแม่ไปซื้อของเล่นบ่อยๆ เมื่อวานนี้วิชัยก็ขโมยเงินแม่ไปซื้อของเล่นชิ้นใหม่มาอีก ขณะที่แม่กำลังจะออกไปทำงาน แม่เรียกหาวิชัย วิชัยตกใจสุดขีดขานรับอย่างอึกอัก วิชัยรู้สึกหวาดระแวงเพราะทำผิด แท้ที่จริงแม่แค่เรียก แม่แค่เรียกให้เงินค่าขนมเท่านั้น สิบเก้า ข้อความที่ได้ฟังตรงกับสำนวนสุภาษิตใด ตอบขอไข่วัวสันหลังหวะ ยี่สิบ การกระทำของวิชัยมีผลต่อวิชัยในด้านใด ตอบงองู ความประพฤติ จบแล้วค่ะ